อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนที่เราจะมาเข้าบทเรียนนะคะ วันนี้คอลาก็จะมาสอนเด็กๆมา สนทนาทักทายภาษาอาหรับ เบื้องต้นนะคะ คือจะเป็นคำทักทายที่คอลาจะทักทายเด็กๆทุกคาบก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนในชั้นเรียน วันนี้คอลาก็จะมาสอนเด็กๆเด็กๆต้องตั้งใจฟังและอ่านตามคอลาด้วยนะคะ ซอบาฮุนคอยร เด็กๆต้องตอบคอลาว่ายังไงเอ่ย ติ๊กตอก ตอบว่ายังไงคะซอบาฮุนนูรอ่านตามคอลาค่ะซอบาฮุนนูร ถ้าคอลาถามซอบาฮุนคอยนักเรียนตอบซอบาฮุนนูร แต่แล้วก็ต่อไปคอลาก็จะถามไกฟะฮาลุกุม นักเรียน ก็จะตอบว่ายังไงคะถ้าคอลาถามไกฟะฮาลุกุม นักเรียนก็ตอบว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อานาบิค็อยร ครั้งหนึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์อานาบิค็อยร อ่านตามคอลาค่ะอัลฮัมดุลิลลาห์อานาบิค็อยร الحمد لله اليوم سأعلمكم جميعا أولادنا حرف الساء. حرف الساء حرف الرابعة في حروف الهجائية. نعم نبدأ. أولا อ่านตามคอลาค่ะซา ซา สุอบานุน ซา ซาบุน โอเคนะคะต่อไปเราคอลาก็จะมา ทบทวนอัลมุรอญะอะห์ ทบทวนสิ่งที่เรา สิ่งที่คอลาเคยสอนเด็กๆสอนอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยอ่า อัลิฟ อัรนะบุน อัลิฟอัรนะบุนบา บัตตุน ตา ตุฟาฮุน อ่ะต่อไป อัลิฟ อ่านตามคอลาด้วยนะคะอัลิฟ บา บา ตา ตา ซาอินชาอัลลอฮ์อิลัลลิกอมะสลามะ